อันนี้เป็นจระเข้หรือเป็นตะโขงครับ
จากที่เห็นจากปาก ยาวๆเล็กๆก็จะเป็นตะโขงครับที่ศึกษามาครับผม โกอี
เมตรหนึ่งนะ
ดื้อ เกือบ
เกือบเมตร
ใช่ใช่ครับใช่เกือบ วันนี้เวลาประมาณ 15 นาฬิกา ครับผมก็มี ชาวบ้านโทรมาที่ศูนย์เทศบาลด่านสำโรงครับว่า ร้องเรียนว่ามี จระเข้เป็นตัวจระเข้เข้ามาครับผมว่า จับ ให้แจ้งมาจับแล้วพวกผมก็พร้อมกำลังไปจับกันครับ
ที่ซอยไหนครับ
ด่านสำโรง 42 ครับ ซอยสามัคคี 2ผู้ใหญ่บ้านท่านแจ้งไปครับผม พอผมเข้าไปก็ท่านจับไปแล้วแหละ แล้วก็เลย เข้าไป ควบคุมตัวน้องเขามาอีกทีหนึ่ง กลับมาเก็บไว้เพื่อ ให้กรมปศุสัตว์อะไร ในหน่วยงานของ
เป็นหน่วยงานที่เกี่ยวข้องในทางนี้
เกี่ยวข้องครับผม
รับตัวไปใช่ไหมครับ
ครับ